ความรู้พื้นฐานการออกแบบและพัฒนาสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ประเภทของสื่อดิจิทัล โดยทั่วไปแล้ว เรามัก ระบุประเภทของสื่อดิจิทัล แบ่งตามลักษณะต่างๆนะครับโดยสรุปนะครับดังนี้นะครับ ประการแรกก็คือสื่อดิจิทัลที่เป็นประเภทแบบเบราว์เซอร์ นะครับ ซึ่งเป็นชุดคำสั่งนะในระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้เข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตนะหรือการเปิดดูเว็บไซต์ต่างๆนะครับเป็น เบราว์เซอร์ที่ ใช้เพื่อการทำงานเพื่อการ สืบค้นข้อมูลหรือการเรียนรู้เนื้อหาสาระต่างๆที่อยู่ในนะโลกอินเทอร์เน็ต นะครับ ประเภทที่สองก็คือเป็น Search Engine นะครับนะหรือเครื่องมือในการค้นหาและการเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับโดยนะใช้คำค้นหรือ keyword ต่างๆนะครับนะมาเพื่อนะเข้าถึงพวกแหล่งการเรียนรู้ต่างๆที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเหล่านั้นนะครับ ประเภทที่สามก็คือเป็นแบบอีเมลนะครับนะเป็นลักษณะของการส่งข้อความอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะผ่านนะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับจากผู้ส่งไปยังผู้รับนะครับทั้งในแง่ของข้อความรูปภาพนะครับเสียงหรือว่า ภาพเคลื่อนไหววิดีโอเป็นต้น นะครับนะสามารถที่จะส่งไปนะมาหากันได้นะต่อเนื่องตลอดเวลา นะครับ ประเภทที่สี่ก็คือเป็นแบบ นะ texting ก็คือเป็นลักษณะของการนะทำการสนทนาผ่านโปรแกรม นะครับหรืออาจจะเป็นการแชทนะ นะผ่านข้อความนะหรือการสนทนานะผ่านเสียงก็ได้นะครับอยู่ในลักษณะหรืออุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆนะครับ ประเภทที่สามประเภทที่ห้านะครับก็คือเว็บ นะปัจจุบันเนี่ยเรามาถึงยุคของเว็บ สองจุดศูนย์ นะครับนะซึ่งเน้นในเรื่องของ ผู้ใช้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างเนื้อหา นะครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า user generated content นะก็คือผู้ใช้เป็นผู้สร้างสรรค์เนื้อหานะครับสาระองค์ความรู้ต่างๆขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตร่วมกัน นะครับ นอกจากนั้นนะครับวิเวียนนะครับก็ได้แบ่งประเภทของสื่อสังคมออนไลน์ นะครับนะไว้ว่านะครับประการที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นวิกิพีเดีย นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ผู้ใช้งานสามารถสร้างหรือปรับปรุงเนื้อหาหรือคอนเทนต์นะฮะ ในรูปแบบต่างๆนะที่แตกต่างกันนะครับนะ หรือประเภทที่สองนะครับนะก็คือเป็นแบบชุมชนเสมือนจริงนะครับหรือ virtual community นะครับซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่มีความสนใจในนะแง่มุมเดียวกันนะผ่านทางโลกออนไลน์อาจจะจัดเป็นลักษณะของ community หรือฟอรัมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ สามคือชุมชนเชิงเนื้อหาหรือ Content Community นะครับเป็นเว็บไซต์ที่มีผู้ใช้งานนะได้แบ่งปัน ข้อมูลความรู้ข่าวสารนะเกี่ยวกับเครือข่ายในสมาชิกนะอาจจะทำเป็นบล็อกนะเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้นะต่างๆนะแล้วมีการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเป็นต้นนะครับ ประเภทที่สี่ก็คือเป็นเครือข่ายสังคมนะหรือ Social Networking Site นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ ให้สมาชิกนะในเครือข่ายได้ติดต่อและมีปฏิสัมพันธ์นะกับบุคคลอื่นโดยการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารร่วมกัน นะครับนะเช่น Facebook นะ Twitter นะ YouTube หรือ Instagram เป็นต้นนะครับ ประเภท ของนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ เราอาจจำแนกประเภทของนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะครับในประเภทต่างๆนะดังต่อไปนี้นะครับ นะประเภทแรกก็คือเป็นนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ด้านหลักสูตรนะครับ นะเป็นการใช้วิธีการใหม่ๆนะครับในการพัฒนาหลักสูตรให้ตอบสนองต่อความต้องการของ การเรียนการสอนของบุคคลให้มากขึ้น นะครับนะ ประเภทที่สองก็คือ นะเป็นนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ในด้านการเรียนการสอนนะครับซึ่งเป็นการปรับปรุงและการคิดค้นนะครับหรือพัฒนาวิธีการเรียนการสอนในแบบใหม่ๆนะครับที่ตอบสนองต่อการเรียนการสอนนะครับให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เช่น นะ การเรียนการสอนแบบ blended learning นะหรือการเรียนการสอนแบบผสมผสานวิธีการเรียนรู้ต่างๆนะครับ การเรียนแบบ flip classroom หรือ flip learning นะเป็นการเรียนการสอนแบบนะกลับ นะด้านหรือ ห้องเรียนแบบกลับด้านเป็นต้น นะครับ นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ด้านที่สามก็คือด้านสื่อการสอนนะครับเป็นการผลิตนะสื่อหรือการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วย นะครับนะเช่นการนำเอานะครับสื่อที่เป็นเทคโนโลยีนะครับความจริงเสริมนะครับหรือ เอ อาร์ นะครับ Augmented Reality หรือเป็นลักษณะของสื่อนะครับในลักษณะของ โลกเสมือนจริง นะครับหรือ Virtual นะครับ Reality Learning นะครับหรือ วี อาร์ หรือ วี แอล เป็นต้น นะครับ ด้านที่สี่ก็คือด้านการประเมินผลนะเป็นนวัตกรรมที่ ใช้เป็นเครื่องมือนะเพื่อการวัดและประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีการนำเอานวัตกรรมนะเพื่อการเรียนรู้มาใช้สำหรับการวัดประเมินผลผู้เรียนนะที่นะนะสอดคล้องหรือตอบสนองต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างนะต่อเนื่องและหลากหลาย นะครับ นะเช่นการดูนะพฤติกรรมในการเรียนรู้นะผ่านนะ ระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับการเก็บนะครับนะหลักฐานการเรียนรู้นะครับโดยใช้นะข้อมูลดิจิทัลต่างๆนะหรือการประเมินผลผู้เรียนแบบปรับเหมาะนะเป็นแบบ adaptive learning นะต่างๆเป็นต้นนะครับ ด้านที่ห้าก็คือด้านการบริหารจัดการนะครับเป็นการใช้นวัตกรรมนะที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารสนเทศมาช่วยในการบริหารจัดการนะเพื่อการตัดสินใจของผู้บริหารการศึกษา นะจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการนำเอานวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้เนี่ยนะครับ มาประเมินเพื่อกำหนดเป็นแนวนโยบายหรือแนวทาง นะในการบริหารจัดการรวมถึงการใช้นะข้อมูลสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ นะในการดำเนินงานหรือในการทำโครงการต่างๆนะในปัจจุบันอย่างแพร่หลาย นะครับ รูปแบบของสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ นะครับ เราอาจพิจารณาถึงรูปแบบของสื่อดิจิทัลนะครับที่เกี่ยวข้องในปัจจุบันเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ซี ดี Training นะครับก็เป็นสื่อดิจิทัลในลักษณะที่เป็น ซี ดี รอม ซึ่งในปัจจุบันอาจจะเป็นลักษณะของ นะครับ การจัดเก็บข้อมูล นะในอุปกรณ์แบบพกพานะประเภทนะพวก Handy Drive นะหรือ Thumb Drive เป็นต้นนะเพื่อเอามาใช้ในการเรียนการสอนนะนะโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ในการนะทำการอบรมนะ ผ่าน พวกสื่อ ซี ดี หรือว่าสื่อ Handy Drive เหล่านั้น นะครับ ประเภทสองคือ ซี ดี Presentation นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างสื่อดิจิทัลในลักษณะของ ซี ดี หรือการเก็บข้อมูลในนะแง่มุมต่างๆนะครับซึ่งอาจจะหมายรวมถึงการเก็บบน Cloud Computing ด้วยก็ได้นะครับนะอาจจะมีซอฟต์แวร์ในการสร้างนะครับนะพวกงาน Presentation หรือการนำเสนอนะครับที่หลากหลายในปัจจุบันนะครับเช่นการใช้ผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะที่ชื่อว่า Canva นะหรือ Piktochart นะหรือ Powtoon เป็นต้นนะครับ ประเภทที่สามนะรูปแบบที่สามก็คือเป็นแบบ วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี นะครับซึ่งปัจจุบันอาจจะ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปนะอาจจะเก็บในลักษณะของ Handy Drive นะครับหรืออุปกรณ์นะที่เป็นลักษณะของ อุปกรณ์ดิจิทัลนะครับมีการสร้างสื่อดิจิทัลขึ้นมาแล้วก็เก็บในนะรูปแบบต่างๆนะเช่นเป็นเสียงเป็นภาพยนตร์นะเป็นคลิปวิดีโอเป็นต้นนะครับ นะ รูปแบบสุดท้ายก็คือ อีบุ๊ก นะครับนะสำหรับสื่อดิจิทัลในลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสร้าง นะสื่อดิจิทัลที่เป็นการทำเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งสามารถสร้างและรวบรวมเป็นไฟล์เอกสารนะเพื่อง่ายต่อการนะนำไปใช้งานในรูปแบบต่างๆเช่นเอาไปใช้ในการเรียนการสอนนะผ่าน การเรียนการสอนโดยใช้อุปกรณ์นะประเภทนะแท็บเล็ตหรือประเภทมือถือนะอุปกรณ์มือถือเป็นต้นนะครับ รูปแบบของนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้นะครับนะเราอาจจะจำแนกเป็นสองลักษณะนะครับนะประการแรกก็คือจำแนกตามประโยชน์นะครับผู้ใช้ประโยชน์โดยตรงนะครับก็คือดูที่ประเภทสื่อสำหรับผู้สอนกับประเภทสื่อสำหรับผู้เรียน นะครับนะว่าเราจะมุ่งเน้นนะครับเอาไปใช้สำหรับกลุ่มเป้าหมายไหนเป็นต้น นะครับ ส่วน นะรูปแบบที่สองก็คือจำแนกตามลักษณะของนวัตกรรม นะครับเราอาจจำแนกเป็นสองลักษณะก็คือนะประเภทแรกก็คือเป็นประเภทเทคนิควิธีการหรือกิจกรรมต่างๆนะในการนำไปใช้เพื่อการเรียนรู้นะครับนะหรือสองนะประเภทสื่อสำหรับผู้สอนนะอันนี้ก็จะ มีค่อนข้างหลากหลายในปัจจุบันนะครับ